รับโฉนดมาแล้ว ก็ไปมอบให้หลวงปู่เพื่อให้หลวงปู่จับให้เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง หลวงปู่ศิลาเห็นดังนั้นก็ได้กล่าวถามคุณดาลิงว่า กี่ไร่เขาขายกี่บาท คุณดาลิงก็ได้ตอบกลับไปว่า สิบสี่ไร่ขายล้านแปดครับ หลวงปู่ศิลาได้นั่งนิ่งสักพักหนึ่งและก็พูดขึ้นว่า เจ้าคือบอให้ค่อยซื้อ คุณดาลิงได้ตอบกลับทันที ถ้าหลวงปู่ชอบ ผมจะถวายก็ย่อมได้ หลวงปู่ศิลาได้บอกกลับมาว่า บอ ค่อยจะซื้อเอง เจ้าเอาที่นา ค่อยเอาที่โคกด้านบน ล้านหนึ่งได้บอ คุณดาลิงได้ยินดังนั้นก็อมยิ้มแล้วตอบตกลงกับหลวงปู่ศิลาทันที กลายเป็นว่าการซื้อขายที่ดินเพื่อที่จะปลูกหญ้าเลี้ยงควายโบราณในครั้งนี้ คุณ